พี่ขอแนะนำร้าน RPG Shop ร้านขาย Robux และรับเติมเกมต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผม
ทุกคนครับร้านทีช็อปทุกคนใครสนใจร้านรับฟาร์มก็ขอให้ร้านนี้เลยนะครับผมบอกเลยว่าระเบิดตุ้มตามโลกแล้วครับโอเคไว้ใจทุกคนเพจจริงจะเป็นคนติดตาม673คนขึ้นไปนะครับผมมาฟังมันเยอะๆนะทุกคนลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้นะครับโอเคครับผมน้องชอบร้านของโซนร้านรับฟาร์มต่างๆไม่ว่าจะเป็นชิลวิและทูหรือว่า Blox Fruits นะครับแล้วก็มีกดผลด้วยใครที่สนใจก็ลิงก์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมน้องชอโอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ขอบคุณรัดจากน้องแมสมากเลยนะครับผมโอ้โหดูเว้งรหัสโคตรฟูเลยดูแต้ม 33,000 ครับทุกคน <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวดูนะครับแต้มเขาติดปะวะไม่ติดใช่ไหมเกือบติดปะ เกือบติดนะอันดับ top 40,000นะครับน้องเขาอยู่ 33,000นะเป็นฝั่งกิโลบนผมนะครับโอเคก็เดี๋ยวนี้นะครับเราจะมารีวิว One for All ครับนี่เขา max หมดแล้วนะครับแล้วก็เวลเขาตันเรียบร้อยแล้ว350โยนะครับแล้วก็ผมจะให้มาดูตรงอันนี้อะไร status เขานะอุ้ย status เขาไม่อัพตันหมดเลยว่ะทุกคนโอ้โหโคตรเก่งเลยนะครับโอ้โหเอาเรื่องมาก็อยากจะมาดูนะว่า damage ของเขาเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหมือนเขายังไม่ดับอีก200กว่าๆนะคือเยอะมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองดูว่าไอ One For All เนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะครับคลิปนี้พี่ขอคนละ1ไลค์หรือฝากกดไลค์พี่ด้วยก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับผมว่า One For All ของน้องๆเนี่ยมันจะโหดสักแค่ไหนอยากจะรู้เหมือนกันใช่ไหมครับว่ามันจะแรงแบบว่าในเหมือนในอนิเมะหรือเปล่านะมันก็ไปเริ่มต้นดูคลิปได้เลยครับผมน้องชาย let's go โอเคเข้ามาในเกมแล้วนะครับผมก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละครับทุกคนเอาตรงๆนะครับโอเคก็เดี๋ยววันนี้นะครับพี่ก็จะมาลองดูว่าแต่ละมอนแต่ละตัวนี่คือทีเดียวตาย one shot หรือเปล่านะครับเริ่มจากที่ skill แรกเลยดีกว่านะครับอีชปูมโอ้โหยังงูครับแต่ผมขอเปิดเพลงได้ไหมครับทุกคน ผมขอเปิดเพลงนิดนึงนะครับปึ๊บ มันจะติดลิขสิทธิ์ปะวะผมลองปิดอันนี้นะไหนว่าเพลงนี่ไงเพลงปิดปั๊บโอเคปิดเพลงนี้ไปนะครับมันจะมีแค่ เพลงอันนี้นะครับทุกคนนี่เห็นไหมจะมีแค่แบบเอฟเฟกต์ในการโจมตีนะครับเพื่อของเพิ่มสัก3แล้วกัน4โอเคป่ะ ต่อไปเป็น skill X นะครับผม X 3 2 1ฮึบ เย็ดขี้โอ้โห อย่างโหดครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา skill ที่3เลยนะครับผม skill ที่3นะครับมีชื่อว่าคาโรลิดาสแมทโอ้โหเริ่มเลยครับผม smash เฮ้ย warp บอกโอ้ warp พุ่งเข้ามาครับทุกคนหุ้ยโคตรโหดเลยครับ warp มันเหมือนเป็นการ warp พุ่งเข้ามานะครับโอเครออีกสักรอบนะผมจะพุ่งไปตรงนั้นนะ คาโรลิดาสแมท อ้าวเฮียได้แค่นี้เอง ไม่เป็นไรนะทุกคนนะมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอ้ย3 2 1คาราลิดาสแบทเฮียโคตรโหดเลยเฮียโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองตัวอื่นมานะครับอันนี้เป็น plus ultra นะครับโอ้โห จะมาลองดูกับพวกบอสอะไรดีครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะมันอยู่บอสตรงนู่นนะครับโอเคเงินไม่มีอยู่ 900,000 โคตรเยอะเลยนะครับไม่เยอะชิบหายเลยโอเคผมจะลองกับบอสแบบว่ากากาได้กันนะนี่คือบอสตัวแรกนะครับของทุกคนที่ทุกคนจะต้องมาโจมตีนะครับแล้วผมก็ลืมครับว่าบอสมันยังไม่เกิดตอนนี้โอเคไม่เป็นไรผมจะพาทุกคนไปอีกที่หนึ่งนะผมคือที่ที่เขาทำ quest อยู่เลยนะว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะครับแบบ damage จะเท่าไหร่อันนี้ไม่เท่าไหร่อ่ะตัวอะไรอุ้ยตัว70เลยเหรอเจอเนี้ยเจอเอาพลัสเอาจ้านะพลัสเอาจ้า โอ้อมตะ วิ่งเร็วด้วยโหวิ่งเร็วอมตะครับทุกคน เหยียดขี้เอาว่ะเฮ้ยกูนึกเอาเชี่ยกูโดน damage เนี่ยโอ้เรียกเขา2,000เลยเนี่ยผมนึกถึงแบบว่าเฮ้ย One For All ผมลองตีดิแบบตีปกตินะลองตีปกติดิ แรงป่าวะ เอา โอ้ยกูตกโลกเลยเหรอเฮ้ยเกินไปเปล่า เฮ้ยทุกคนดูกระโดดโคตรสูงอะเอาใหม่ดิฮึบโอ้โหยังโกงครับทุกคนนี่คือเป็นพลังของ One For All นะครับเหมือนเพิ่มพลังศักยภาพด้วยป่ะครับนึกถึงเด็กกิฟต์เลยเชี่ยโอ้โหเดี๋ยวผมไปตรงนู้นก่อนนะครับกูตกน้ำเสร็จแล้วเมื่อกี้นะครับทุกคนโอเคกระโดดโคตรสูงอะใส่แพงได้ป่าวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหอันนี้ดิปึ๊บ อย่างโกงเนี่ยดูนะ3 2 1ฮึบโอ้โหถึงว่าเฮ้ยเอ้ยถึงว่า ยิดขี้เอาว่ายิดเอาว่าเอ้ยถึงโอเค ฮึบโอ้โหโคตรโกงครับทุกคนปีนบนหลังคาได้คือแอบได้ครับ One For All เนี่ยแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับพี่ก็สุ่มได้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าพี่ยังฟาร์มไม่ถึงนะครับดูดิเขาฟาร์มมาตลีตันเนตันแล้วโอ้โหโคตรสุดเลยครับน้องชอโอเคเรามาไปตรงนี้เลยดีกว่านะครับว่าไหวหรือเปล่าโอเคครับทุกคนก็เหมือนนะครับไอ้ skill ของไอ้ตัวแรกตัวอย่างมันทำให้ตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วถึกขึ้นแล้วศักยภาพเพิ่มขึ้นแบบโหดมากนะครับทุกคนเดี๋ยวดูดิ โคตรโหดเลยนะครับโอเคเราจะไปตีมอนตรงนู้นดีกว่านะครับน่าจะเป็นมอนที่โหดที่สุดในเกมแล้วนะครับโอเค แพ้แล้วดูส่งอะไรเหี้ย แพ้ได้แบบไม่รู้ว่าแต่มันน่าจะโหดมากครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยนะครับน้องๆเร็ว150เลยเนี่ยผมจะลองใช้ skill Z ก่อนนะครับ Z ปูโอ้โห X ไหมนะ X X 3 2 1ตีชอริสแบด ปุ้มตายเรียบร้อยครับโคตรโหดเลยเฮีย โหดจัดนะครับมา skill C คาโรลิดาสแบด อุ้ยเครื่องดอดเองดีกว่าทุกคนเอาเรื่องอยู่นะเอาเรื่องอยู่นะ เอาเรื่องอยู่นะ มาดิ แต่มันตีเราเบาจังวะตีเบาจังอะครับมาดิครับโคตรโหดเลยเชี่ยทุกคนมันโหดจังวะเฮ้ยกอดเกินอย่าปุ้ม อย่าตุ้มโอ้โหอย่างก๊อตได้เชี่ยเกินไปหรือเปล่า ปึ๊บ โอ้ผมจะลองเอา V นี้ออกนะครับผมโอเคนี่มันตัวเราเป็นร่างธรรมดาแล้วนะครับ นี่ครับร่างธรรมดาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับบาพร้อมยังผมจะใช้ท่าปกตินะสแบทปูมอุ้ยเชี่ย X ปูม X น่าจะแรงสุดแล้วมั้งเนี่ยดูทรงนะครับ C ไม่เท่าไหร่ ปึ๊บเนี่ยครับ เหมือนมันจะเพิ่ม damage ด้วยมั้งผมว่านะครับ3 skill ตายนั้นแต่ผมลองอันนี้ดิตัวใหญ่นะเย็ดไข่เอวะ Z ปูมโห X แตกปะ อ๋อเพิ่มความแรงในการโจมตีด้วยครับทุกคนโอ้โหโคตรโหดเลยเชี่ย ยังโหดครับทุกคนยังโหดเลยเนี่ยยังโหดเลยนะครับโอเคสแบทตูมนี่ครับเรียกว่า Texas Smash ครับโอ้โหอันนี้นี่เป็นคำแบบว่าทีเด็ดของ One For All เลยนะครับท่านผู้ชมครับโอเค ไอ้เชี่ยโคตรเอาอะ Texas Smash ตูมโอ้โห อะไรอันนี้นะครับเดทโทอิส ตู้สแมัชไป คาโรลีนาสมาร์ท มันก็สนุกมากครับทุกคนครับ โอเคครับเอ้ยผมจะต่อยตรงนั้นนะ โป้งโอ้โหเอาเรื่องว่ะทุกคนโคตรโหดเลยนะครับสำหรับ One For All ของทุกคนนะครับก็ใครที่ชื่นชอบตัวนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับโอเคก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมมาแค่นี้แหละครับตัวก็คือมาแค่อธิบายหรือว่ามาบอก skill นะว่า skill มีอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ skill Z skill แรกนะครับมันเป็นการต่อยชาร์จไปนะเหมือนเป็น smash ครับทุกคน smash ปุ้มแล้วก็ศัตรูจะกระเด็นด้วยนะครับแล้วก็เลือดครึ่งหลอดนะครับสำหรับเวล150นะครับแล้วก็ status ที่คือเขาอัพตันแล้วนะครับผมนี่อัพตัน100 350เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคต่อไปเป็น skill ที่2นะครับมันจะเป็นนะคนดูนะ skill ที่2ก็วงกว้าง อุ้มเห็นไหมเมื่อกี้คือมันต้องเล็งนี่นะแบบตรงกลางเงี้ยมันจะไปตรงแบบตรงวงกลมเลยนะครับอ่ะลองใหม่นะ3 2 1ปึ๊บเห็นไหมมันก็จะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับประมาณนี้เลยนะครับมันกระแทกมันเหมือนเป็นการกระแทกนะครับทุกคนลองสังเกตดูดีๆนะครับทุกคนลองดูนะครับ3 2 1ปึ๊บ เบ้งนะครับอ้าว ไม่โดนเหรอวะ เอาใหม่ละกันเอาใหม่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 นะ ฮึบ บูมเรียบโดนตัวเดียวเหรอครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่ง <laughs> ไอ้เหี้ยเอ้ย ฮึบ บูมนะเนี่ยมันก็เด้งขึ้นนะครับแบบทุบพื้นดินอ่ะปั้งแล้วมันก็ลอยตัวขึ้นนะสำหรับ skill ที่2เนี่ยครับคร่าวๆประมาณนี้โอเคต่อไปเป็น skill ที่3นะมันจะเป็นการพุ่งทะลุตัวไปนะดูปึ๊บ นี่ครับแตกครับผมก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับโอเคต่อไป skill ที่4นะมันจะบวกศักยภาพของร่างกายนะครับคือให้โหดขึ้นนะกระโดดสูงขึ้นอย่างนี้ครับนี่เห็นไหมทำอะไรได้มากขึ้นมากกว่าเดิมครับเหมือนมันเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นนิดนึงครับไม่ใช่ว่านิดอะมันก็ว่าเยอะเลยแหละโอเคผมว่าตอนนี้น่าจะโอเคแล้วนะครับใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยคลิปนี้พี่ขอคนละ1ไลค์นะครับก็สำหรับคลิปนี้พี่ไปแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบายครับผมน้องชออย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับถ้า 70,000 sub เดี๋ยวแจก 10,000 เพชรในเกม All Star Tower Defense นะครับไปแล้วครับผมน้องชอบ๊ายบายครับผม